ไปใช้นั่นมานะแม่ มาพี่ มาต้องไปย่ายมันดอกงัวนั่น
ไปเลยนะ
<laughs> สิไปย่ายงัว เว้ยตกขนาดเนาะ สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ มาพี่ลูกมาพี่
ไปพี่มาพี่ ไปไป
ลูกจะไปใช้แล้วนี่น่ะ
พาจะไปใช้พา ไปดีเด้อปลาดุกเด้อ
สิบี้หายแล้วบ้าว่ามันลมอยู่กะ ลมอยู่กะ เห็นระบาระบาห้อนบ่บี้หาย เอาเอาบ่าวว่านี่สองอันพูดอันนี้ อืมดอกไม้งามเนี่ยอ่ะดอกไม้งาม ดอกไม้งาม บ้านหูเขียดอะ หูเขียด
เหยียบเริ่มคุณเด้อ
ผู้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  ขวยจีโปมนะขวยจีโปมอ้าวขวยจีรอ ขวยแมงดอ ขวยแมงจีรอ <laughs> ตัวนั่นก็ขึ้นเห็นบ่ตัวนั่นก็ขึ้น เอาขึ้นได้เสือนะ
ไป ไปไป ไปไปบอก
เบิ่งโต๊ะขี้ตมแล้วฮะ โต๊ะขี้ตมนี่ ตรงนี้ขวยไม่กี่รอบโอ้หลายเห็น ขวยแมงดอเห็น เออ หวยย่างตามนะ ว่าจะ
ไปได้
แน่มันตกแล้วนะว่า นี่มีดนี่น้ำดังแม่นี่ น้ำดังมากนี่ ฮึบฮึบฮึบขึ้นแล้วฮึบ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  <laughs> ขึ้นแล้วฮึบนักหางอย่าง ลูกจะไปใช้บัน ฮะ ลูกจะไปใช้ จังแม่นเพิ่นมันย่างแจ็คหันแจ็คหนีอยู่ เอายังนะเอายังนะ มียังน้ำตีนนะลูก ย่างไปหาบ่าวแล้ว นั่งน้ำระวัง <laughs>
ขี่รถไถต๊อกต๊อก
ขี่รถไถตะตะกะ
นั่งคักแท้ลูกนะ นั่งคักแท้นะ
แล้วว่าไปตู้ขี่รถไถต๊อกต๊อก ฮะ
ป้าจะมานั่งคักนั่งแน่ดิ
ว่าไปในตู้ ขี่รถไถต๊อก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 
เห็นแล้วว่านั่งนั่งคัก
รถนะคะด้วย
ใส่ส่งมาอีหล่าเอ้ย
เอาไปสิอยู่เฮือนได้มื้อนี้ได้ เพิ่นไปอยากมา เลาะพักยังพักยัง บ่ต้องลงมา ลูกสิตกโอ้ว้าว ขอบใจ ขอบใจวาดเด้อ เอาเอาเอาไปสิดึกใช่แม่ เอาลงมาใช่เลยดิ ให้สิดึกทิบ เกิดบาดเฮียอะไร เมื่อบ่ ไปขี่รถน้ำบาวบ่เมื่อเถียงบ่ ยังบอกแม่บ่าวพอตู้สิขับรถขึ้นทางนั้นได้นะมาพี่
ขี่รถน้ำตู้บ่ ฮะ
ไปไปขี่รอบหนึ่งไปพอมีแฮงโอ้ ตากแดดโลดติ เอาวิตามินตอนแดงว่ะ
ที่ว่ารถ ที่ว่ารถไถ
แดดอ่อน เว้ยผู้ตู้ไปบ้านแล้ว บอกตู้ถามว่าแน่เชียว
เราถามมาย่างมา
<laughs>
ตบมือดูตบมือดู เย้ ได้ขี่รถแล้ว
ไปขี่รถแล้วเย่เย่
เล่นหาผ้าด้วย เล่นผ้าด้วย
ฮึบฮึบ ว้า เข่าอีกแล้ววาสนาก้นเข่าอีกแล้ว ก้นเข่าขี่รถน้ำตู้อีกแล้ว นะ นะเราไม่อยากขี่แล้วเราจะขี่แหละพอแล้วแหละ ห้องแม่ ขึ้นนะแม่เถอะ <laughs> เช็ดบาทดิเอาเอาหลาตีไม่ได้ขึ้นชับบาทนี้เอา เอาแล้วแม่
หน้าที่ยังขึ้นแล้วหน้าที่ไปเก็บเข่าตูจะไปนั่งอยู่ชื่อนะตู นั่งที่เราดินชื่อนะ ไปบายไหม
นั่งดีๆแล้วเหรอ
นั่ง นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ ป๊อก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  เอาเข่ามาปั่นก่อน
กองแม่อะไรก็บ่ได้เอาอีกคนนะลงไปเอาคือเก่าติ
ของไม่ ไม่นั่นฝนตกเด้ ของไว้ข้างหน้า โอ้ ตู้ใส่สองเลย
เอา ตู้คือสิ่งแน่
ใส่สองเลย
ว่า
มากับไปน้ำมืดมัน บ้าน
อีกอีกสองสามมื้อนะเนาะอีกอาทิตย์หนึ่งบ่ เกี่ยวตัวนี้อีกนี่ <laughs> ฮึบฮึบฮึบ คาบ่ตู้ <laughs>
โอ้ แล่นติ๊ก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  โอ้ยไม่ยานไม่ยานแน่ โอ้เย้ เก่งมากเก่ง โอ้เก่งมาก
โอ้ยยังไม่มา
ได้ขี่รถดินบ่ ดี ดีใจบ่ เย่เย่เด้อแม่บัดนี้ เย่
โอ้โหแล้วแดดนะ
แดดนอนนะ
อืม
บ่ย่านดอกแดดซำนี้นะเชียว
สี่โมงกว่าแล้ว มืดแล้ว
ฮึบ <laughs> ป้า เราก็กองเข่าว่าไงเนาะสองกอง สองกองว่าไงไม่ได้เข่าเกี่ยวเอาชอบ หมวกก็มีหักบ่ใส่น้ำขาวรถแม่นะ ออกคือเก่า ตัวนี้คือซีเมนต์ข้าวปุ๊บอันนี้เนาะ เห็นบ่
ก็ปุ๊บ
ที่คนสม
ปึ๊บเออฮอดแล้วเด้วาสนา อืมฮอดแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแดดแล้วได้เพิ่นนี่ติ
<laughs>
อีหล่าสิได้ย่างเนี่ยบ่บัดนี้ เด็ดบ่ โอ้ต้องอยู่ห่มอ่าได้ แป๊บนึงเด้อ อืม อืม
ฮึบฮึบฮึบ อีดาบ่ต้องจับเด้อลูกเด้อ มันคายเด้อ คายเด้อ
เอาพี่จับมือเบาจับมือเบาไว้ อืมยืนนี่ค่ะ ยืนนี่ค่ะ โอ้ปะ ตูดโอก็ลงมา ใช่ปะ <laughs> จู เออกากแทน ย้อนแล้วเบาจับกล้องให้นี่ อยู่ห่มนี่ อยู่ห่มนี้เออ <laughs> ถึงแน่น่ะ แม่แม่จอยเฮ็ดยัง ลุกลุกเออ เอาเอาเอากอดขาแล้วเบา
อ้ายขี้ตมที่ฉกไม่จ้อย
เพื่อแม่เจ้า
คำ <laughs> ตะเวนกันถึงคำมันยังแดดอยู่เนาะ
แดดมันอ่อน
นี่นี่นี่ นะเฮ้ยกอดขาหมูอยู่ จะสั่งหมู่บ้าน ฮะ โอ้ยกอดขาหมูเลยนี่ <laughs> ไป
อยากเรียนนั่นนั่นลูก
นี่ บ่ไปบ่ไปบ่ไป
ไปอยู่ข้างหน้าลูกอยู่ข้างหน้าไป แม่เก็บเขาไว้เนาะ
มาพี่มาพี่
ไปไปอยู่ข้างหน้าไป
อืม ให้แม่เก็บข้าวมันแล้วไว้เมื่อได้ ยืนนี่แล้วเออยืนนี่แล้ว หืม นั่นนะโอ้เห็นยังนะ โอ้ ตูน
โอ้ย
หืม
โอ้ย
โอ้ยลูกโอ้ย
บึก บึกโอ้มันได้วะ
หืม
บ้าจี
หืมหืมหืม
บ้า
ไป
บ้าจุ
โดย
บ้า
หืม
บ้าแกอ่อนแน่
แค่เสื้อนี่
แกเชื่อ
โอ
มันห่อน้เย็นนั่น
มันฮ้อนอีละ มันฮ้อน <coughs> มันก็คล้ายเราอะแค่เสื้อออก ว้าย <laughs> โอ้โอ้ตูนตูน ใจ เบิ่งเบิ่งยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่เออเกออยู่นี่ละ
เขาก็ตายนะ
มาพี่มาพี่ มาเลย นะ เออเกอเกอเกอ โอ้โอ้โอ้ ว้า ว้าย ให้โอหยอกนะ โอหยอก เชะเชะเชะ มาพี่บัดมาพี่ มาพี่ อืม
ยังอยู่ที่โกนจะเบะจะเบะ
โอ้ย <laughs> มีชูโอ้ เห็นช้างนี่ <laughs> ที่แบกมูได้หมู่บ้านเด้ เบิ่ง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  <laughs> ไปเบิ่งหาเบิ่งหา ล่มเลยฮะล่มนะ ยังนี่อ่อนแท้นี่อ่อนแอแท้นี่ อ่อนแอแท้นี่ โอ้โห ลุกลุกลุก
เรียกกะมันนั่นน่ะเอาไว้ในเทิงเทิงของเรา ตรงนั้นละ
เอาไปแล้วแม่ไปบัดนี้แม่สิเมื่อเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเมื่อไป ย่างเมื่อได้ไป ที่บนไม้บานย่างเมื่อ
กินรถน้ำมันพาผลไป
นั่งนะเว้ยพาไปอย่าไป อย่าตี
บ่าวสิไปเอางัว
ดาดี้ค่ะ
ไปง่วงเมื่อน้ำบ่าวบ่หรือขึ้นขี่รถ
ขี่รถขี่รถ เอางัว
ไปข้างค่าย
คอยเด้อคอยเด้อ ฮะวางงัวกัน
จับเลยจับเลยไปมารถเฮาบ่ได้ขี่อ่ะ เอาหน้าว่านั่นคือหนังเนาะ ไป ไปเลย หน้าไผ่กันแล้วเบิดแล้วป้าลุงเลยเนาะ ยังเหลือแต่หน้าป้าจ่อยกับหน้าข้างๆหน้านี่สองคน เหลือสอง มาคาเข่าตัวนี้อีกนี่ นี่ ยังบกแก่พี่น้องเลยเนาะ เขาก็หกงาน หากระเพาะเมา หากระเพาะขมเหมา ป้า น้ำก็ขุ่นค่ะ สงสัยปลาว่าถึงน้ำ หากระเพาะเมา จากมือได้สิพอเกี่ยวปลาลุงเอ้ย พวงใหญ่พวงหนา แต่ว่างั้นแท้งั้นว่า แต่เก้าสามนี่ป้าจ่อยแล้วบ่แล้วพี่น้องเลยเนาะ นี่ อีกบ่อื่นมาฮื้อกับสิมาเกี่ยวตัวนี้ตัวนี้ก็เหลืองแล้ว อู้นก แต่ตัวนี้เนี่ยคือสิเหิงเติบอยู่นี่ เป็นช่องทิศพุ่นยักษ์นี่ ตัวนี้คือสิเหิงตัวนี้ ช่องสามทิศพุ่นยักษ์ แต่ตัวนี้นี่ อีก อีกสามสี่มื้อนะอีกอาทิตย์นึง หากจักสิฮอดหรือบ่ได้เว้าเพื่อเมียนพี่น้องเนาะ เว้าเพื่อเมียน ยังมีน้ำอยู่เด้ย ขนาดหลาเลยยังมีน้ำอยู่ค่ะ โอ้มันเป็นขี้ตมอยู่ ตอนป้าจ่อยเกี่ยวข้างไหน เขาเขาพันสิบสองอันนี้เนาะ อันไปโคนขึ้นมานะเขาพันสิบเอ็ด งามนะพี่น้องเลย เขาหน้าว่านเนาะ แต่ป้าจ่อยว่าเขา เขาสำหรับเขาหน้าว่านกับเขาหน้าดำกะ กะบ่ได้แตกต่างกันปานใดพี่น้องเนาะ จังแบบว่าป้าจ่อย พอตู้นานอ่ะป้าจ่อยจังแบบว่าพอตู้แล้วถึงว่านตลอดนะ กะมันกะบ่ได้แบบว่าถึงให้มันงามมันก็งามสินะ ข้าวหวานให้มันบ่งามมันกะ กะอาจจะพองาม ยังเดือซ้ำนี่พี่น้องเลยบัดนี้จักมือใด เข่าหน่อยบ่ลายหักมันแบบว่ามันบ่แล้วจะเทื่อนะ บ่แล้วจักเทื่อ แม่นมาหุ่งสุกวะ เฮาก็สิมาลัดวาสนาอยู่ทางนี้เลย ปึ๊บ หัวแล้วนี่ก็เห็ดเริ่มเห็ดแล้วแต่ยังปลูกมันยังบ่ได้ น้ำบ่แห้งพี่น้องเลยเนาะดินเหนียว มันก็ปลูกบ่ได้ มาแล้วมาแล้ว นี่เปื่อยเลยขี่รถไถ ขี้ต้ม ลงไปวะ ว่า
ลงไหมมันกิน
เป็นจังไดความรู้สึกนะ
อ่า
คักบ่ลูก
ได้เลย
คักบ่
บ่คายบ่แข็งนะ
เอ้า
อาบน้ำไปไป
ไม่ใช่บัดนี้ เมื่อแล้วบ่บัดนี้
เมื่อแล้วบ่
เมื่อบ่บัดนี้ พอใจแล้วบ่บัดนี้
พอใจแล้วบัดได้ขี่เลย
โอ้พอใจแล้วยังง่อยๆเราได้ โอ้ บ่ได้บ่ได้นั่นผู้นี้ฉันพอใจอ่ะย่างง่อยๆเมื่อ
มุด มุดนะ
โว้ยอย่าจับอย่าจับมุดดินนะ อย่าจับ ไปไม่ได้จังเอาจุดไป อืม ป้าป้าป้าเสียป้าลุงเลยเนาะเฮากะสิพากันเมื่อเฮือนเมื่อสร้างก่อนมาในค่ำเติบได้ ไป จอยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลยที่เข้ามารับชมโดยที่ปรากฏ ขามโฆษณาของป้าจอยเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว
เมื่อยแล้ว
กล่าวคำบาสบายดีเด้อ
เมื่อย
ฮะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
นั่ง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 
บาดเมื่อยบ่
แม่ แม่นั่งแม่
โอเคโอเคโอเคอ่ะ อ่ะ ลูกเมื่อยบ่
ลูกเมื่อย
ฮะ
เมื่อยกินน้ำมา
ฮะ
มานั่งกินน้ำมาโน่นนะ
อ่ะน้ำเนี่ย ไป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 แล้วไปลุงเลยเนาะ